สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเช้าวันเสาร์เราคิดถึงพระวาจานะคะ
ใช่แล้วค่ะ รายการของเราก็อยากจะเชิญชวนคริสตชนทุกท่านนะคะ จะได้คิดถึงพระวาจาของพระเจ้าเป็นประจำทุกๆวันแล้วก็ทุกช่วงเวลาของชีวิตด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราอยู่กันที่วัดแห่งหนึ่งนะคะ วัดที่เหมือนบ้านนะคะ อยู่ด้านหลังคุณรักครูจอยนี้นะคะ แล้วก็มีประวัติที่น่าสนใจด้วยครูจอย
ใช่แล้วค่ะ จริงๆแล้วชุมชนคริสตชนของวัดแห่งนี้นะคะ วัดนักบุญเปาโลนะคะ
อืม
โพธารามแห่งนี้ก็มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานนะคะ ก่อตั้งมาตั้งแต่สมัย เจ็ดสิบแปดสิบ ปีตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ตอนนั้นก็เป็นชุมชนนะคะที่มีคริสตชนอยู่รวมตัวกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีการร่วมมิสซาร่วมกัน แต่ว่าในสมัยนั้นน่ะก่อนที่จะมีการร่วมมิสซาร่วมกันในชุมชนเนี่ยสัตบุรุษอะค่ะจะต้องไปร่วมมิสซาที่วัดนักบุญมีคาเอลดอนกระเบื้องหรือไม่ก็ต้องไปที่วัดบ้านโป่งนะคะวัดนักบุญโยเซฟนั่นเองนะคะ
อืม อืม วรรณบุญยอแซฟค่ะ
แต่ว่าต่อมาเนี่ยก็เริ่มมีการมาทำมิสซาตามบ้าน ซึ่งก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
อืม
ที่สุดนะคะ สัตบุรุษนะคะ บวกกับครอบครัวร้านขายเยี้ยงนะคะ ซึ่งก็ได้รวบรวมเงินกันเป็นจำนวนหนึ่งเพื่อซื้อที่ดินแล้วก็สร้างวัดแห่งนี้นะคะเป็นบ้านเพื่อว่าจะได้ใช้เป็นที่ประกอบพิธีบูชาขอบพระคุณนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ให้คุณพ่อจะได้พักเป็นที่พักชั่วคราวด้วยเวลาที่มาทำมิสซาที่นี่นะคะก็เลย
อืม อ๋อค่ะ
มีวัดแห่งนี้ขึ้นมานะคะที่สุดในสมัยของพระสังฆราชยอห์นบอสโกมานัสจวบสมัยนะคะ
อืม
ท่านก็มาเยี่ยมเยียนชุมชนคริสตชนแห่งนี้นะ ก็เลยบอกว่าเออ ก็ดีนี่ก็ให้ทำเป็นวัดเลยนะคะ ที่สุดสัตบุรุษก็ได้ถวายวัดแห่งนี้ให้กับสังฆมณฑลราชบุรีนะคะ
อืม
ในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนะคะ ปี สองห้าสามแปด นะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นวัดหนึ่งที่สัตบุรุษร่วมกันสร้างนะคะ แล้วก็ทำให้เป็นชุมชนของวัดจริงๆนะคะ
อืมใช่
แล้วก็ในปัจจุบันนี้นะคะ ก็มีคุณพ่อปิติศักดิ์ พงษ์จิรพันธ์นะคะ เป็นคุณพ่อเจ้าอาวาสที่ดูแลสัตบุรุษแห่งนี้นะคะ ก็มีประมาณ ยี่สิบ ครอบครัวนั่นเองค่ะ
ใช่นะคะทุกครั้งเชื่อว่าครูจอยคุณรักก็จะรู้สึกเหมือนกันเวลาที่มาวัดแห่งนี้นะคะก็จะรู้สึกอบอุ่นมากนะเพราะว่าเป็นเหมือนครอบครัวที่อยู่เป็นบ้านจริงๆเลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แล้ววันนี้นะคะเราจึงนัดแขกรับเชิญพิเศษไว้นะคะเดี๋ยวเราไปพบกับเขาเลยดีกว่านะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ให้เรานำพระวาจาสู่ชีวิตนำพระคริสต์ออกไปสู่มวลชน ด้วยการกระทำเต็มด้วยความรักมากล้น เพื่อให้ทุกคนได้เชื่อในพระอ
ให้เรานำพระวาจาสู่ชีวิต
งค์
เราจะใกล้ชิดพระคริสต์องค์เหมือนดังกิ่งก้านใบยึดติดกับลำต้นจะเกิดดอกออกผลจะเกิดดอกออกผลมากมายในชีวิต
ค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะคะคุณวันเพ็ญรัตนดิลกณภูเก็ตนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ค่ะ
ค่ะ
รบกวนให้คุณวันเพ็ญนะคะได้แนะนำตัวเองกับท่านผู้ชมผู้ฟังสักเล็กน้อยนะคะ
ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันมาริอาวันเพ็ญรัตนดิลก ณ ภูเก็ต อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี อาชีพแม่บ้านค่ะ
อืมแล้วคุณวันเพ็ญอ่าเป็นอาศัยที่นี่ตั้งแต่ดั้งเดิมเลยหรือเปล่าคะหรือว่าย้ายถิ่นฐานมาจากที่อื่นนะคะ
ย้ายมาจากกรุงเทพค่ะ อ่า ปี ปลายปี สี่หนึ่ง ค่ะ
อืมนะคะ
แต่ก็มา มาวัดที่นี่ตอน ตอนปี สามแปด ค่ะ เพราะว่าสร้าง
ค่ะ
สร้างเสร็จแล้วค่ะ
อืมค่ะ
อืม ก็เป็นถือว่าเป็นคริสตชนเนาะบุกเบิกที่อยู่ในสมัยที่สร้างวัดหลังนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็นอกเหนือจากที่เราทราบว่าเป็นแม่บ้านแล้วนะคะ ก็อยากจะทราบว่า อ่า คุณวันเพ็ญได้มีส่วนร่วมในการที่จะมีร่วมกิจกรรมที่วัดแห่งนี้หรือว่างานของสังฆมณฑลอะไรบ้างไหมคะ
ก็ อ่า วัดเราเป็นวัดเล็กๆนะคะ
ค่ะ
สัตบุรุษน้อย ทุกคนก็มีส่วนร่วม คือผู้ใหญ่เนี่ย ผู้ใหญ่ดั้งเดิมนะคะ ก็สองร้าน ร้านดาราศิลป์ แล้วก็ร้านขาเยี้ยง
ค่ะ
ท่านก็วางแนวทางไว้ดีมากเลย แล้วก็แบบเหมือนว่า
อืม
เนื่องจากคนเราน้อยอะค่ะ ก็คนนั้น คนนั้นควรจะทำอันนั้น คนนี้ควรจะทำอย่างนี้
อืม
อะไรอย่างเงี้
ค่ะ
เออแบ่ง
ยค่ะ
อืม
แบ่งหน้าที่กันค่ะ
หน้าที่จัดสรรกันน
อืมเหมื
ค่ะ
ะ
อนให้มีส่วนร่วมในวัดใช่ไหมคะค่ะ
อ่าใช่ค่ะ
อืม
และตัว ตัวดิฉันเองก็ อ่า เป็นผู้ก่อสวดค่ะ
นี
อืมแล้วก่อเพลงด้วย
ค่ะ
่
ไหมคะ ก่อสวดก่อเพลง
อ่า แรกๆก็ทั้ง ทั้งก่อสวดทั้งก่อเพลงเลยค่ะ
นี่แสดงว่าต้องเสียงไพเราะมากเลย
ค่ะ <laughs>
<laughs> นี่ยักหน้าด้วยนะ
ดีนะ
เสียงไพเราะมากนะคะ
จริงๆก็ชอบบรรยากาศที่วัดแห่งนี้นะคะเวลาที่
ใช่
มาร่วมกิจกรรมหรือว่ามาร่วมมิสซาค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นวัดเดียวที่สัตบุรุษมาวัดครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนใหญ่
อืม
ค่ะ
นะก็จะเห็นว่ามากันโดยพร้อมเพรียงกัน แล้วก็ที่นั่งในวัดนะคะ เต็มเกือบทุกๆที่นะคะ ก็เป็นวัดเล็กๆที่อบอุ่นที
ใช่
ค่ะ
เดียวเลยนะคะ
ใช่ค่ะเราเคยมาร่วมเรายังรู้สึกเลยว่าเป็นวัดที่อบอุ่
ค่ะ
<laughs>
นมากแล้วก็การการมีสบุตรน้อยเนี่ยก็มีส่วนดีอย่างหนึ่งทุกทุกคนก็รู้จักกันอย่างทั่วถึงด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็สนิทสนมกันทีนี้ได้ข่าวว่าพอเรามีหน้าที่ในในวัดนะอย่างก่อสวดก่อเพลงแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การมาวัดทุกอาทิตย์ของเราเนี่ยก็น่าจะทำให้อย่างน้อยคุณวันเพ็ญได้ได้ได้ฟังพระวาจาพระเจ้าหรือได้สัมผัสพระวาจาพระเจ้าแล้วเอ่อได้จัดสรรเวลาในการอ่านพระวาจาพระเจ้าในช่วงเวลาไหนบ้างคะ
ก็ช่วงเวลาเช้านะคะ
ค่ะ
เปิดเปิด
อืม
เปิดเครื่องดูมาเนี่
อืม
ค่ะ
ยก็จะ จะ จะพบอาจารย์ธัญญาส่งไลน์
พระวาจาอ่
นี
อ่า ส่งส่ง
่อาจารย์ธัญ
า
ทางไลน์ค่ะ
ญาใช่ไหมคะ
อาจารย์ธัญญาก็จะส่งหลายๆกลุ่ม
อ่า
แต่เราก็ดูจากกลุ่มของเรา
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
เนาะ
อ่านบ้างไม่อ่านบ้างนะคะไม่ได้ ไม่ได้อ่านทุก
เออ
อา
วันค่ะ
โอเค แต่อย่างน้อยก็คือเรา
ๆ
เราได้เห็นทุกวัน เพราะว่าเป็น
ค่ะ
LINE กลุ่มของวัดเหรอคะ
ค่ะ ไลน์กลุ่มวัดค่ะ
อา เป็น LINE กลุ่มของวัดอืม
ดีเนาะ ทุก ๆ วันเนี่ยก็เหมือนกับว่ามีคนส่งอาหารฝ่ายจิต
ใช่
เออ
วิญญาณเนาะมาให้เราในทุก
ใช่
ๆ เช้า
ค่ะ
วันนี้เราก็เปิดมาเรากระหายมากเราก็อ่านโดยทันทีหรือถ้ามีเวลาเราก็อ่านในช่วงเวลาที่เราสะดวก
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
อืม
คะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดตัวอย่างนะคะที่มีการส่ง
ค่ะ ค่ะ
ไลน์ พระวาจานะประจำวันเข้ามาในกลุ่มของวัดนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็ถือว่าก็เป็นโอกาสที่ทำให้คุณวันเพ็ญเนี่ยจะได้อ่านพระวาจาเนาะ แต่ว่าใน
ค่ะ
อืม
ชีวิตจริงก็อยากจะรู้ว่า แล้วคุณวันเพ็ญเนี่ยมีพระวาจาประจำใจที่แบบว่าคิดถึงหรือจำได้เสมอ หรือรู้สึกว่ามันอยู่ในใจของเราตลอดเวลามีบ้างไหมคะ?
มีค่ะมีมีมากเลย
อืม
แต่ว่าจำไม่ค่อยได้นะคะ
อา
อืม เอาจำเรื่อง เรื่องราวก็ได้
<chuckles>
แล้วทีนี้
ค่ะ
เออ
ค่ะ
เรื่องราว
เช่น เช่นเรื่องราวที่พระจิตดลใจให้พระเยซูเจ้าไปในถิ่นทุรกันดาร เพื่อที่จะให้ปีศาจเนี่ยหลอกลวง
อืม ค่ะ
หลอกลวงพระองค์ คราวนี้พระองค์ขณะนั้นพระองค์ก็หิวมาก
อืม
ค่ะ
เพราะว่าไปจำศีลอดอาหารตั้งสี่สิบ
อืม
อืม
วันก็หิว
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ปีศาจก็ล่อลวงว่า เออ ถ้าท่านเป็นบุตรของพระเจ้าเนี่ยนะ
อืม
ทำไมท่านไม่เสกหินเพื่อที่เป็นขนมปังล่ะ
เอ
อืม
เออ
อๆ
เพื่อจะได้
หล่อเลี้ยงชีวิตนะอืม
หาย หล่อเลี้ยงชีวิตได้หายหิว พระองค์บอกว่า
มนุษย์ไม่ได้ดำรงชีวิต
มนุษย์ไม่ได้มาดำรงชีวิตด้วย
เออ
หาร
อาหาร
ด้วยอาหารเท่านั้น
เท่านั้น
เท่านั้น
แต่ว่ายังมีพระวาจาของที่ออกจากโอษฐ์ของพระเจ้าทุกคำเนี่ย
อ
อืม
ื
ที่หล่อ
ม
ที่ที่
เลี้ยง
ค่ะ ทีนี้เราก็คิดว่าชีวิตเราเนี่ยนะ ดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆเนี่ย ถ้าเราไม่เป็นคนดี ไม่มีพระวาจาอยู่ในในใจเราเนี่ย
อืม
เราก็คงจะเป็นคนดีไม่ไม่ไม่ได้ครบสมบูรณ์ตามที่
อืม อืม
พระองค์สอนนะคะ
อืมอืม
ค่ะอืม
ก็เลยรู้สึกว่าประทับใจพระวาจาตอนนี้ เหมือนกับว่า
ค่ะ
อืม
เออ การดำเนินชีวิตเราต้องทานอาหารเนาะ
อ่า ฮ่าฮ่า
ฝ่ายร่างกายก็ต้องทานอาหาร ฝ่ายจิตใจก็
ฮ่า
เหมือนกับพระวาจาของพระเจ้าก็จะหล่อเลี้ยง
เป็นพระวาจาของนักบุญมัทธิว
อา
เรื่องที่สี่ข้อสี่ค่ะ
บทที่สี่
ค่ะใช่ค่ะ
ข้อสี่
ค่ะ
เนาะเป็น
จริงๆฟังของคุณวันเพ็ญแล้วก็ทำให้เมื่อกี้เนี่ยก็สะดุดใจคำหนึ่งที่บอกว่า เอ่อ เราเป็นคนดีอยู่แล้ว จริงๆเราเป็นคนดีอยู่แล้วเนาะ แต่มันเหมือนมันเป็นถ้าจะดีสมบูรณ์ขึ้นก็คือการนำเอาพระวาจาพระเจ้ามา มาปฏิบัติเนาะตามคำสอนของ
ใช่ค่ะ
อืม
พระองค์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ใช่
ก็คือมันก็เพิ่มคุณค่าของ ของการทำดีของเรามากขึ้น เพราะการทำดีของเราคือทำดีตามพระวาจาพระเจ้านั่นเอง
อืม
ค่ะ
อืม ดีจังเลยค่ะ
<chuckles>
ขอบคุณ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งตอนที่รู้สึกประทับใจใช่ไหม
<laughs> นะ
ค่ะ
คะ แล้วยังมีเรื่องราว เรื่องราวไหนที่รู้สึกว่า ก็เป็นเรื่องที่จำได้ เป็นเรื่องที่รู้สึกว่าสนุก หรือว่าเออ
อืม
ชอบ อะไรอย่างเงี้ย มีไหมคะ?
อืมก็เรื่องลูกแกะที่หายไปนะคะ
นี่เรื่อง
อาลูกแกะ
อ่า
ฮิตเลยนะ <chuckles>
ที่หายไป
แกะ
เออเรื่อง
นะคะ
ที่แกะแกะที่หายไปหายไปเนี่ยของนักบุญลูกา
ยอดฮิตเลย ค่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
อ่าบทที่สิบห้าข้อสี่อ่ามนุษย์มนุษย์มีแกะอยู่ร้อยตัว
ค่ะ
ถ้าถ้าตัวใดตัวหนึ่งหายไปจะไม่ละทิ้งแกะเก้าสิบเก้าตัว
อืม
ไว้ในถิ่นทุรกันดารหรือ แล้วก็เพื่อที่จะไปตามแกะตัวเดียวเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าแม้เราจะเป็นคนบาปเนี่ยนะพระองค์ก็ยัง
อือฮึ
ยังให้อภัยถ้าหากว่าเรา เราสำนึกตัวแล้วก็มาขอโทษ
ค่ะ
การที่เราอยากจะเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ เราปฏิบัติตามพระวาจาได้ คิดว่าพระองค์ไม่ทอดทิ้งเรา
อืม
ในเมื่อมีเหตุการณ์หลายๆอย่างที่แบบว่าทำให้เราคิดว่าเราจะอยู่คนเดียวไม่ได้อะ เราต้องพึ่งพระองค์อะ
อืม
เราทำอะไรด้วยตัวเองไม่ได้เลย
อืม
ใช
อะ
ใช่
่ๆ
อ่าแม้กระทั่งกระดิกนิ้วนี่ถ้าพระองค์ไม่อนุญาตยังไม่ได้เลย
ค่ะ <chuckles>
อ
ใช่ไหมคะเหมือนเรา
ใช่หรือแม้แต่
เห
า
เช้า
มือนเราถูกสอนมาอย่างนี้นะ
อา
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะหรือแม้แต่
ค่ะ
อืม
เช้านี้เนาะถ้าพระเจ้าไม่อนุญาตให้เรามีชีวิตเราก็คงไม่ได้มานั่งพูดคุยกันตรงนี้ด้วยนะคะ
ใช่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 ค่ะ
ใช่
เออทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วความรักของพระเจ้ายิ่งใหญ่กว่าความผิดพลาดของเราเนาะ
ใช่ค่ะ
เมื่อพระองค์ตามหาแม้แต่แกะตัวเดียวนะพระองค์ก็ไม่ได้ไม่ได้ละทิ้งหรือว่าทอดทิ้งให้อยู่ลำพังหรือว่าให้ตกอยู่ในการอันตรายนะพระเจ้าก็ตามหาเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ซึ่งแกะตัวนั้นก็อาจจะเป็นเราแต่ละคนในแต่ละวันก็ได้นะ
นะ <chuckles> ใช่
ใช่
คะก็
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นอีกตอนหนึ่งที่น่าประทับใจ แล้วก็หลาย ๆ คนก็คงจะประทับใจเรื่องของแกะตัวนั้นที่หายไปเช่น
ค่ะ
อืมใช่แล้ว
เดียวกัน
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วก็ได้ข้อคิดอย่างหนึ่งนะเมื่อกี้จากที่คุณวันเพ็ญอ่าได้แบ่งปันเนาะพระเจ้ายังตามหาเราเลยอะแล้วก็เลยทำให้ไปคิดถึงอ่าสารที่พระสันตะปาฟรังซิสได้พูดถึงในช่วงเวลาเหล่านี้ด้วยนะว่าแม้แต่คนคนเดียวเนาะเมื่อกี้คุณวันเพ็ญบอกว่าเราเราทำตามคำสอนของพระเยซูเจ้าแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำตามอย่างพระองค์ด้วยในการที่จะให้อภัยให้โอกาสเพื่อนพี่น้องที่รอบอยู่รอบข้างเราเนาะ
อืม อืม อืม
ใช่
เราอาจจะจำเป็นต้องออกตามหา <chuckles> เพื่อนพี่น้องของเราด้วยที่บางทีเขาอาจจะความเชื่อเขาอาจจะลดน้อยลงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่เรามีหน้าที่ในการที่จะตามหา
อืม ค่ะ
อืม
ลูกแกะเหล่านั้นเช่นเดียวเช่นเดียวกับพระเยซูเจ้าเหมือนกัน
อือฮึ
ค่ะ
นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเบรกกันสักนิดนึงนะคะเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันหน่อยดีกว่านะคะ
ดีเลยค่ะ
นะคะเกมปกติเวลาที่พูดถึงช่วงเวลาเปิดกล่องของขวัญนะคะแขกรับเชิญจะตื่นเต้นเล็กน้อยเพราะว่าไม่รู้ว่าในกล่องนี้คืออะไรนะคะแต่กติกามีง่ายๆเลยค่ะเดี๋ยวคุณบำเพ็ญเปิดนะคะเดี๋ยวมีสองกล่องเลือกกล่องหนึ่งเวลาที่เปิดออกมาแล้วเห็นสิ่งของในกล่องนี้เราคิดถึงพระวาจาตอนไหนหรือเหตุการณ์ตอนใดก็ได้นะคะ
<chuckles>
ค่ะ
อาจจะไม่จำเป็นต้องแบบอุ๊ยข้อนี้บทนี้เป๊ะๆอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าให้
ใช่ค่ะ
เหตุการณ์ตอนไหนแค่นั้นเอง
เรื่องราวตอนไหนแค่นั้นเองนะคะ
อ่าเดี๋ยวลองเลือกดูนะคะเดี๋ยวรักจะลองหยิบให้นะคะลองลองจับดูก็ได้ค่ะว่าสองกล่องนี้เลือกกล่องไหนดีหนักเบาต่างกันเอากล่องนี้อ่ะ
ค่ะ อันนี้ค่ะ
เอา
ครูจอ
ค่ะ
เริ่มนะคะ
ยรบกวนครูจอยเปิดหน่อยนะคะอยู่ทางนู้นนะถ้าถูก
นี่ค่ะ
อะไรเอ่ย
สิ่งที่ อยู่ในกล่องนะคะ ตาดาดา
<laughs> นี่นะคะเป็น
ดาดาดา นี่นะคะก็คือน้ำ
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งนะ
ผึ้งนั่นเองนะ
ค่ะ
คะ
คะ น้ำผึ้งนะคะ
นี่
มีน้ำผึ้งคิดถึงพระวาจาของพระเจ้าตอนไหนดี
น้ำผึ้งแท้
อ่า น้ำผึ้งนะคะ
อืม
อืม
น่าจะ
อ่
ที่พอจะนึกขึ้น
เพราะว่า
าเออ
พระ
ได้
ใช่ค่ะ
อืม
พระวาจาน่าจะนึกถึงไม่ ไม่ออกอะ จำ จำบทไม่ได้ แต่ทราบว่านักบุญยวงบัพติสเนี่ยดำรงชีวิตด้วยตั๊กแตนกับน้ำผึ้งค่ะ
อ่า
นี
ใช
ค่ะ
่
่จริงเลย
ทำไมถึงรู้ว่านักบุญยอห์นบัพติสเนี่ยทานเคย
เพราะว่า
อยู่เคยอ่านประวัติหรือว่าเคยรู้จักท่านเป็นพิเศษ
เคยเป็นลูก เป็นลูกวัดนักบุญยวงบัพติสตาเจ้าเจ็ดค่ะ
อ่
เจ้า
อ่าซึ่
า
เจ็ดอยุธยาเนาะใช่ไหมคะ
งมีซึ่งมีอ่า ซึ่งมีนักบุญยวงเป็นองค์อุปถัมภ์ค่ะ
อ่
อ
ค่ะ
ื
า
ม
วัดนี้อยู่ริมน้ำ
ก็ได้ยินมาตั้งแต่ เด็ก ๆ เลย <chuckles> ค่ะ
เด็กๆใช่ไหมคะว่าท่านก็กินน้ำผึ้งแล้วก็ตั๊กแตน
ก็ยัง ก็สงสัยจนถึงป่านเนี้ย ปัจจุบันเนี้ยว่า
ว่า
เอ๊ะ แค่น้ำผึ้งกับตั๊กแตนเอ๊ะ
อยู่ได้ไง
อยู่ได้ยังไงอะ
อ
เออ อืยู่ได้ยังไง
อืม
ม
อะ เรา อย่างเรานี่ทานอาหารวันละ สาม มื้อ แล้วน้ำผึ้งกับตั๊กแตนนี้
ค่ะ
จนเวลานี้ยังสงสัยอยู่ <laughs> เอ๊ะ
<laughs> เนาะ
เหมือนคงเหมือนสมัยนี้ไหมคะที่เราเจอพวกอะไรนะแมลงทอดอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอาหาร
นี่แสดงว่า อืมอาจจะทานเยอะ ๆ ก็ได้นะคะ
อาใช่
เออ ประมาณนั้น
นะ
และอีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็น
<laughs>
เป็นด้วย อ่า พระเจ้า ชช่วย ให้ให้
อืม
ให้ ให้ให้ท่านดำรงชีวิตได้
อืม
อ่า
อา
ใช่ค่ะแต่
ด้วยอาหารแค่
อาด้วยอาหาร
จริงๆเขาบอกว่าน้ำผึ้ง
นี้
แค่นี้อะ
น้ำผึ้งเนี่ยเป็นยาอายุวัฒนะเลยนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
นะเป็นเป็นมีสรรพคุณที่หลายๆหลากหลายมากนะดี
อืม
ค่ะ
มากนะคะ
ค่ะ
เย่ถูกต้องนะคะปรบมือให้นะคะ
ค่ะ ๆ ขอบคุณค่ะ
ครูจอยล่ะครูจอยถ้าพูดถึงน้ำผึ้งครูจอยคิดถึงเหตุการณ์ตอนในพระคัมภีร์เหตุการณ์อะไรบ้าง
น้ำผึ้งเหรอคะอีกหนึ่งตอนที่คิดถึงก็ตอนที่ในพันธสัญญาเดิมอพยพอะค่ะ
เออ
ค่ะ
ที่พระเจ้าเนี่ยทรงประทานมานา
ค่ะ
มาให้ชาวยิวหรือชาวอิสราเอลทานตอนนั้นก็
อืมอืม อืม
อืม
รู้สึกว่าหิวมากเหมือนกันเนาะวันนี้
ค่ะ
เออ
มาเรื่องหิวๆนะ
ค่ะ <chuckles>
ก็หิวมากแล้วก็มานาเนี่ยค่ะก็มีลักษณะเหมือนกับผักนะคะที่ผักชีที่สีขาวนะคะก็มีรสเหมือนกับขนมปังกรอบผสมน้ำผึ้งลอง
<laughs>
อืม
คิดถึงทานขนมปังกรอบผสมน้ำผึ้งมันต้องอร่อยมากๆแน่เลยไม่รู้ว่ามา
<chuckles>
อืม
นาที่ตกลงมาจากสวรรค์เนาะมันจะต้องแบบลิ้มรสแล้วมันน่าจะหวานด้วยกรอบด้วยน่าจะเป็นอะไรที่อร่อยมากๆ
อืม
อืม
แน่ๆเลยนะคะก็คิดถึงตอนนี้นะคะ
ใช่
ค่ะ
แล้วคุณรักอะคะคิดถึงตอนไหนอะคะ
นะคะ เอ่อจริงๆแล้วถ้าน้ำผึ้งเนี่ยถ้าไปเปิดดูในพระธรรมสัญญาเดิมก็มีค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะแต่คุณรักคิดถึงในหนังสือของวิวรณ์เนี่ยซึ่งเป็นเล่มสุดท้ายของพระคัมภีร์เนี่ยเนาะที่พูดถึงว่าวิวรณ์เนี่ยจะมีเรื่องเกี่ยวกับนิมิตหลายหลายตอนนะคะแล้วก็ในหนึ่งในตอนหลายๆตอนนั้นก็คือตอนที่เขาได้เห็นเอ่อม้วนหนังสือเนี่ยใส่เข้าไปในในปากนะคะจงรักเอาไปกินนะคะปรากฏว่าเมื่อเอาเข้าปากไปแล้วเนี่ยมีความหวานเหมือนน้ำผึ้งนะคะแต่เมื่อตกไปอยู่ในท้องแล้วนะกับมันมีรสขมนะคะ
อืม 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 อืม
อืม
ที่ในหนังสือวิวรณ์เขียนไว้
ค่ะ
อันนี้ก็เลยน่าจะเป็นเหมือนพระวาจาพระเจ้ามากกว่าที่เวลาที่เมื่อกี้คุณลำเพ็ญก็ได้แบ่งปันแล้วการทำตามคำสอนของพระเจ้าเนี่ยบางทีมันก็ลำบากมันทำให้เรารู้สึก
อืม
ขมเนาะบางทีก็เจ็บตัวด้วยนะในการทำพระวาจาพระเจ้าแต่เมื่อเราเราเราติดตามคำสอนของพระองค์แล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าทำให้ชีวิตเรามันมีมีความสดชื่นมีความหวานของสิ่งผลที่เราได้รับตอบแทนจากการตามคำสอนของพระเจ้าก็คืออาจจะเป็นชีวิตนิรันดรนะที่เราจะได้รับในในชีวิตหน้านี่แหละ
อืม อืม
ค่ะ
ก็ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นความหวานที่เป็นหวานที่มันหวานนิรันดร์อะหวานไม่หวานไม่จืดจาง
อืม อืม
<laughs> ประมาณอย่างนั้นนะคะ
เออ ก็ดีเนาะ
นะก็ประมาณนี้นะคะของคุณรักนะคะ
ค่ะ
เราก็ได้ ข้อคิดนะคะจากน้ำผึ้งนะคะทั้งที่คุณรักได้แบ่งปันคุณวันเพ็ญได้
ค่ะ
เออ
แบ่งปันนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นจุดประสงค์ของรายการของเรานะคะว่าเมื่อเราเห็นสิ่งใดหรือว่ามีสิ่งใดเกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ยก็อยากจะให้คิดถึงพระวาจาของพระเจ้าอยู่เสมอนั่นเองนะคะ ซึ่งก็ในชีวิตจริงของเราอ่ะก็มักจะเกิดเหตุการณ์เหตุการณ์นู้นเหตุการณ์นี้เนาะบางทีเราก็คิดไม่ออกใช่ไหม
อืม
ค่ะ
คะแต่ว่าถ้าหวนคิดถึงและลึกถึงพระวาจาของพระเจ้าเราก็อาจจะพบหนทางหรือได้รับคำแนะนำ
อืม
ค่ะ
จากพระวาจาของพระเจ้าก็ได้นะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็เชิญชวนท่านผู้ชมนะคะ
ค่ะ
จะได้คิดถึงนะคะ เมื่อเห็นน้ำผึ้งท่านผู้ชมคิดถึงพระวาจาของพระเจ้าตอนไหน อาจจะอาจจะไม่ได้คิดถึงในตอนเดียวกับเราเนาะยังมีอีกหลายๆตอนเนาะก็ลองคิดแล้วก็แบ่งปันกับคนข้างๆที่นั่งดูด้วยกันก็ได้นะคะ
ใช่ ค่ะค่ะขอบคุณคุณ
ค่ะ
โอเค
เพชรนะตอบถูกด้วยนะเก่งมากนะ
ค่ะ
ค่
คะ
<laughs>
ะ
<laughs> ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพูดคุยกันในช่วงที่สองของรายการคราวนี้จะนำพระวาจามาสู่ชีวิตเอามาใกล้ชิดกับชีวิตของคุณวันเพ็ญสักเล็กน้อยนะคะ ก็อยากจะถามว่าใน ชีวิตของคุณวันเพ็ญนะคะ มีเหตุการณ์หรือว่าเรื่องราวในพระคัมภีร์นะคะ ตอนไหนบ้างที่รู้สึกว่ามันตรงกับชีวิตของคุณวันเพ็ญบ้างคะ
อืม
ที่ที่ประทับใจจริงๆแล้วก็จำได้เนี่ยมีสามเรื่องคือปกติเนี่ยเราเป็นคริสตชนเนี่ยเราก็จะได้รับ
อืม
พระพรจากพระองค์
ค่ะ
เรื่อยมาตลอดโดยแต่เราไม่ค่อยได้
อืม
อืมๆๆ
คิด
ใช
ว่านี่คือพระพรของพระ
่
ค่ะ
อืม
นะคะ ก็ก็ตอนที่คำภาวนาที่ได้ผลของนักบุญมัทธิว
ค่ะ
อืม
นะคะข้อ บทที่เจ็ดข้อเจ็ดค่ะ
ค่ะ
จงขอเถิดแล้วท่านจะได้รับ
ใช่ค่ะ
จงแสวงหาเถิดแล้วท่านจะพบ จงเคาะประตูเถิด แล้วจะมีผู้มาเปิดประตูให้ท่าน
อืม
อืม
นะคะ
ค่ะ
เผอิญว่า มีเรื่องที่ประทับใจแล้วก็จำมาตลอดเลย ว่าเป็นพระพรของพระตลอด งานแต่งงานลูกชายค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ช่วงนั้นเป็น เป็นเวลาที่พายุมีพายุพายุเข้าอะค่ะ
อืม
เขาก็ดูจากข่าวนะคะว่าจะมีวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์สามวันเลย
อืม
ทีนี้วันศุกร์เราก็ พาช่างช่างที่จัดตกแต่งในในวัดนั่นนะคะไปตกแต่ง
อืม
อืม
สถานที่อ่ะทั้งดอกไม้ทั้งอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ระหว่างไปเนี่ยก็ฝนก็ตก
อืม
ฝนตกตลอดเลยค่ะทั้งวันวันนั้นนะช่วงบ่ายก็พาเขาไป ระหว่างนั่งรถไปเขาก็บอกว่าเนี่ยผมไปจัดงานให้คู่บ่าวสาวคู่หนึ่งนะ
ค่ะ
ฝนตกอย่างเนี้ย งานเลี้ยงต้องเลิกเลยอ่ะเจ้าสาวนี่
อืม
อืม
ร้องไห้
อ
มากมายเลยอะไร
ืม
เรา
อืม
ค่ะ
ก็นึกในใจโอ้โหตายอย่าขออย่าให้เกิดกับครอบครัวเราเลยนะ
ค่ะ
อืม
อ่า ก็ระหว่างนั้นก็กังวลไปตลอดละไปถึงวัดก็ฝนตกตกมากตกมากตกมา
อืม
ทีนี้ก็ พอไปถึงวัดปุ๊บก็ ไม่สนใจช่างแล้วจะทำอะไรก็ทำคุณก็ทำไปเถอะ ก็ชวนลูกชายบอกมาลูกมาหนูมาคุกเข่าสวดกับแม่แม่กันนะ
อื
อืม
อๆ ๆ
ขอพรแม่พระกันสวดใส่พระคำนะลูก
ค่ะ
เขาก็มาคุกเข่าก็สวดกันสองคนทีนี้ในในในวัดบางกระเบื้องก็จะมีรูปปั้นแม่พระอยู่ทางซ้ายมือจำ
อืม
ค่ะ
ได้เลยค่ะ
อืม
อืม
สวดไปร้องไห้ไปค่ะน้ำตาไหลไปแล้วก็เสียงก็สั่น
อื
อืม
วันนี้ขอเถอะลูกขอนะ
ม
ขอขอขอพูดง่ายๆว่าขอเราก็จะเราเราเชื่อเรื่องขอมาตั้งแต่
อา
อืม
เด็กๆแล้วนะคะ
ๆค่ะ ๆ
ขอขอให้ฝนหยุดนะ
อืม
เวลาที่มีพิธีแต่เวลาอื่นเนี่ยตกเลยตกตามสบายอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ค่ะ
อ่ากลับมาคืนนั้นก็ฝนก็ยังตกอยู่
อืม
ค่ะ
ค่ะอืม
อืม
จนกระทั่งรุ่งเช้ารุ่งเช้าก็ตกยังตกอยู่เอ๊ะทำไมไม่ซาสักทีนะใจใจไม่ดีแล้วค่ะ
อืม
เออ
เพราะว่าเราจะต้องแห่ขันหมากไปบ้านเจ้าสาวเนาะ
ค่ะ
อืม
ปรากฏว่าแป๊บเดียวค่อยๆซาแล้วก็หยุดไป
อ
อืม
ื ม
พอดีพี่สาวเดินออกมาจากห้องพระเนี่ยเข้าไปสวดให้ไปสวดให้แล้วนะเนี่ยเนี่ยฝนหยุดแล้วนะพี่พูดเงี้ยนะโอ้
เออ
อืม ๆ
โหดีใจมากที่แบบว่า
เออ
เออ
พี่ก็เป็นห่วงเราแต่เราไม่ได้บ่นทุกข์ใจให้เขาให้เขาเข้าใจเลยนะคงเขาคงรู้ปรากฏว่าช่วงนั้นไม่มีฝน
อาๆ ๆ
เออ
จนเสร็จพิธีรดน้ำอะไรต่ออะไรเรียบร้อยพอกลางวันตกมาอีก
อืม ค่ะ
อ่า
เออ
พอช่วงเย็นไม่มีฝนอีกแล้ว
อืม
เออ
โอ้ยมีความสุขมากขอบคุณพระ
ค่ะ
<chuckles>
เหลือเกิน
อ
ว่าอืม
อืม
า
เนี่ยนะเราเราเราขอแล้วพระองค์ได้พระองค์ให้อ่ะ
ให้เออ
อืม
แล้วก็จำแล้วก็บอกกับลูกนะบอกลูกอย่าทิ้งวัดนะลูกเนี่ยพระเมตตาเรามากมายนะอย่าทิ้งวัดนะยังไงก็แม่แม่คนเดียวเนี่ยที่จะปล่อยหรือไม่ปล่อยลูกถ้าปล่อยก็คือ
อืม อืม อือๆ
อืม
หลุดไปเลย
อืม
ค่ะ
อืม
ก็พยายามเตือนเขาเขาตลอด
อืม
ว่าต้องมาวัดนะต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่าทิ้งวัดนะทุกวันนี้เรามีชีวิตอยู่เนี่ยเพราะพระองค์เอาใจใส่ดูแลเรานะไม่ว่าจะเรื่องอะไรทุกเรื่อง
อืม
ค่ะ
อืม
นะต้องพึ่งพระนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โชคดีตรงนี้ค่ะ
อืม งั้น แสดงว่าพิธีวันนั้นก็คือราบรื่นดี
อืม
ค่ะค่ะราบรื่นดีค่ะ
ใช่ไหมคะ อ๋อต้องขอบคุณพระเจ้าด้วย
ทำให้เห็นถึง พลังแห่งการภาวนานะคะ เราจะเห็นว่าจากครอบครัวนะ
ค่ะ
คุณแม่คุณลูกสวดด้วยกันแล้วนะคะ
ค่ะ
ยังเห็นถึงพลังของพี่สาว ใช่ไหมคะ
ค่ะ
<chuckles>
ที่ช่วยสวดแล้วก็ชอบตรงเมื่อกี้ที่แบบว่า เออ เราก็ไม่ได้ร้องขอหรือบอกว่า
โอ้
บอกเล่าถึงความทุกข์ยากของเรา แต่ก็มีคนที่สวดภาวนาให้เรา แต่ว่าที่สุดแล้วคือพระเมตตา
ค่ะ
การเลี้ยงดูการดูแลจากพระเจ้าที่ฟังคำภาวนาของเรา
ใช่
แล้วก็
ค่ะ
ช่วยเราในเวลาที่เราต้องการ แล้วซึ่งเวลา
ค่ะ
อืม
นั้นเราก็ต้องการอย่างมากเลยนะคะพระเจ้าก็ตอบเสียงคำภาวนาของเรานั่นเองนะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
คะ
ค่ะ
ค่ะแล้วในพระคัมภีร์ก็บันทึกอย่างชัดเจนเนาะ
ค่ะ
คนที่ขอด้วยความเชื่อพระองค์จะประทานให้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะ แสดงว่าคุณวันเพ็ญต้องมีความเชื่ออย่าง
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในใจแน่ๆเลยนะคะ
<chuckles>
พระเจ้าก็เลยประทานให้ในสิ่งที่เราได้วอนขอด้วยนะคะเพราะว่าที่บอกว่าพระเจ้ารักลูกๆของพระองค์เสมอ
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เข้ามาใกล้ตัวอีกนิดนึงนะคะ
อืม
เมื่อกี้พูดถึงเรื่องครอบครัวและเรื่องของลูกแล้วในสำหรับคุณวันเพ็ญเองนะคะ
ค่ะ
มีเหตุการณ์ไหนบ้างไหมที่พระวาจาได้มาเปลี่ยนแปลงชีวิตเราหรือว่าอาจจะมาทำให้พฤติกรรมบางอย่างที่บางทีตัวเราเองก็ไม่ชอบแหละเนาะ
อืม
อาจจะเป็นเรื่องของหลายๆครั้งที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะลด อ่า เรื่องของพฤติกรรมบางอย่างลง แล้วพระวาจาเนี่ยก็มาเปลี่ยนพฤติกรรมของเรา หรือว่ามา มาควบคุมชีวิตของเราให้ดีขึ้น ดีขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ คือการดำรงชีวิตอยู่ใน ในโลกปัจจุบันนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็จะเจอผู้คนเยอะแยะนะคะ
อืม
อืม
ทีนี้ ผู้คนเยอะแยะเนี่ยไม่ได้มีความคิดเหมือนเราหมด
ค่ะ
อืม
แล้วเราก็ไม่
ใช่
ไม่สามารถที่จะให้คนอื่นเขามา
ๆ คิดเหมือนเรา
คิดเหมือนเราเข้าใจเรา
เข้าใจเรา
เออ
อา ค่ะ
เราต้องปรับตัวเข้าหาเขา
อา
นะคะ
อืม
คือ คืออย่าตัดสินผู้อื่น
เออ
บางทีบางครั้งเราเห็นพฤติกรรมของบางคนเนี่ยเราก็ อะไรเนี่ย
ทำไม
เออ
เออ
<chuckles>
ทำไมเป็นอย่างนี้วะ
ทำไมทำอย่าง
อะไรทำไม
เออ
งี้เออ
นะอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออค่ะ
บางทีก็อด อด อดบ่นไม่ได้นะ
อืม
เออ
บ่นบางทีบ่นกับ บางทีก็บอกตัวเองว่า เอ๊ะ ทำไมอ่ะ ทำไมเราต้องไปตัดสินเขาอ่ะ
อืมอืม
นะ
เออ
ค่ะ
เราอย่าไปตัดสินเขา เพราะว่าพระก็จะได้ไม่ตัดสินเราไงแล้วก็เราแล้วเราก็
เออใช่
หนึ่ง เรา เรามองโลกอย่าง อย่างดี มองในแง่ดี
อืม
มองเขาในแง่บวก แล้วก็ให้อภัย แล้วเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็น
อืม
อืม
ใช
เราถึงเราถึงจะ
่
เราถึงจะมีสันติสุขในใจเนาะ
มีความใช่ อันนี้คือสิ่งที่พระเจ้า
ใช่
ค่ะ
ตอบแทนเราอันดับแรกเลยเนาะ
อ่าเนี่ยค่ะ ก็ ก็
อืม
ถ้าหากว่าเรามองโลกในแง่ลบเนี่ย มันไม่มีอะไรดีเลย
ใช่
เออ ใช
นอกจา
่ๆ
อันนู้นก็อัน
กบาง
อันนู้นก็ไม่ดี อันนี้ก็ไม่ดีแล้วแล้วฉันดีอยู่คนเดียวเหรอไม่ใช่
เออ เออ <chuckles>
นะไม่ใช่นะคะ
บางทีตัวเราเป็นมลพิษให้คนอื่นด้วยนะ
<laughs>
อ่าฮะ
ถ้าอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่า บางทีเราก็เคยยังเคยทำไอ้สิ่งที่ไม่ดีเลยอ่ะ
อืม อา
ค่ะ
เออ แล้วเราก็มานึกว่า เอ๊ะ ทำไมเราทำอย่างนั้นไปได้ยังไงเออ
อา
ก็เป็นก็มี
แสดงว่าพระวาจาพระเจ้าก็มาช่วย มาช่วยเปลี่ยนแปลงความคิด หรือ แล้วก็นำความคิดของเรานะคะ
ค่ะ
ให้
ค่ะ
เราคิดดีกับคนอื่นมากขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ
ใช่ค่ะ
รู้สึก
า
รู้สึกชอบจังเลยนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า รู้สึกว่าจอยเองอะ จอยรู้สึกว่าในสมัยเนี้ยค่ะ คนเราง่ายที่จะตัดสินคนอื่นเพีย่
ใช
งเพราะได้เห็นได้ยินหรือได้ฟังมา
อืม
อืม
จอยคิดว่ามันไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะทราบถึงเรื่องราวทั้งหมด แล้วก็จริงๆแล้วอะ
ใช่
เราถ้าเรามีหน้าที่หรือในการทำงานบางอย่างที่ต้องตัดสินใจหรือต้องตัดสินโอเคว่าไปเนาะ
ค่ะ
แต่บางครั้งแค่มองเห็นชีวิตคนอื่นเราก็คิดว่าเขาเป็นอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรนะคะ
อืมอืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหน้าที่การตัดสินเนี่ยเป็นของพระเจ้าเนาะ
ได้ค่ะ
แล้วก็อย่างที่คุณวันเพ็ญบอกชอบเนาะ แค่เรามองโลกในแง่ดี ความรู้สึกในใจเรามันก็จะดีขึ้น แล้วก็สิ่งดีๆที่จะตามมาคือการที่เรามองคนอื่นในแง่ดี แล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างมีสันตินะคะ
ใช่
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นข้อคิด
ค่ะ
ๆอืม
ที่ เหมาะกับการดำเนินชีวิตในปัจจุบัน
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็ตรงเนาะ
อืม
พระวาจาของพระเจ้าก็เปลี่ยนให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น
ใช่
ค่ะ
จริงๆเราอาจจะเป็นคนดีอยู่แล้วนะ แต่ว่าพระเจ้าก็ช่วยให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นดีขึ้นนั่นเองนะคะ
<chuckles> ใช่แล้วอย่างพลังบวกที่เรามีอะ
ค่ะ
เวลาที่เราคิดอะไรที่ใน
อืม
ในแง่บวกเนี่ย จริง ๆ แล้วมันส่งผลต่อคนรอบข้าง
ค่ะ
เขาสัมผัสได้นะ
อืม
ค่ะ
ถ้าเรา เอ่ออย่างที่คุณเพ็ญบอกนะเราเวลาที่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมันไม่ได้มีทุกอย่างที่ถูกใจเราหรอก
ใช
หรือบางครั้ง่เป็นบางครั้งก็เป็นตัวของฉันนี่เลยเนาะ
อืม อืม
ที่บางทีก็อาจจะเป็นมลพิษให้คนอื่นด้วยเพราะฉะนั้นก็คือการที่เรามองคนอื่นในแง่ดีมันก็ส่งพลังบวกจากตัวเราให้คนอื่นด้วยเช่นกันนะ
ใช่ ค่ะ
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 อันนี้ดีจังนะคะ
ก็ก็คิดว่าสำหรับวันนี้นะคะใครที่ฟังคุณวันเพ็ญได้แบ่งปันเนาะก็คงจะได้รับข้อคิดในการดำเนินชีวิตนะคะก็อยากจะให้คุณวันเพ็ญนะคะจะได้เชิญชวนท่านผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่นะคะจะได้อ่านพระวาจาของพระเจ้าแล้วก็จะได้รับผลดีจากพระวาจาของพระเจ้าเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ ข้อนี้นี่คิดคิด คิดตลอดนะยิ่งอายุมากขึ้นก็จะบอกตัวเองว่าเวลาเราเหลือน้อย
อืม
อืม
ค่ะ
นะคะ ก็พยายามที่จะทำยังไงเพื่อทำตัวยังไงเพื่อที่จะว่า เมื่อพระองค์เรียกลมหายใจกลับคืนไปแล้วเนี่ย
อืม
เราจะได้ไปอยู่กับพระองค์
อืม
อืม
อ่าเราอาจจะไม่ได้ไม่ได้ไป สวรรค์โดยตรง แต่ ถึงแม้ว่าเราจะต้องไปอยู่ในไฟชำระตามที่พระองค์ทรง พิพากษาอะไรอย่างเงี้ยนะก็ขอให้อย่าตกนรก
อืม ค่ะ
คราวนี้คราวนี้ก็มีมี
อืม
มีพระวาจาของพระเจ้าของนักบุญมัทธิว บทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบแปดนะคะ
ค่ะ
คือพระองค์เป็นเจ้านายที่ที่อ่อนโยนนะคะ
ค่ะ
อืม
พระองค์บอกว่า ท่าน
ที่เหนื่อยเออ
ท่านทั้งหลายที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมา
จงมาหาเราเถิด
จงมาพบเราเถิดเราจะให้ท่านได้พักผ่อน
ค่ะ
เพราะเรามีใจ
เนี่ยค่ะ
อืม
สุภาพอ่อนโยนและถ่อมตน
เออใช่ ใช่เราต้องลองต้องเป็นอย่างนี้
ใช่
แม้กระทั่ง บทบทอันเนี้ยนะคะ
ค่ะ
บทพระอาจารย์เนี้ย พี่เองพี่ก็ได้ ทำให้ให้พ่อให้แม่
อืม
อืม
ที่ที่เหนือหลุมฝังศพมาเป็น
อ๋อ
ค่ะค่ะ
อย่างนี้เลย
อ่
<clears throat> อืม
แล้วตัวเองก็
า
เตรียมไว้แล้วก็แต่ก็แล้วก็ใช้พระวาจาอันนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ
อืม นำพระวาจาของพระเจ้ามาใช้ในชีวิตนะคะแล้วก็เหมือนกับ
ค่ะ
พี่วันเพ็ญเนอะที่แบบพยายามที่จะให้พระวาจาของพระเจ้าเอ่อนำชีวิตอยู่ตลอดเวลานะคะ
อืม
ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะคุณวันเพ็ญนะคะที่ได้สละเวลามาพูดคุยกับเรานะคะทางรายการของเราก็มีของที่ระลึกนะคะจะมอบให้นะคะนี
นี่เลยค่ะเห็นศาส
ค่ะค่ะ
่
นนามมาริอานะคะก็ขอ
เอ
ค่ะค่ะ
มอบมานะ
มอบ
ค่ะ
คะแม่
นักบุญมารี
ขอบพระคุณค่ะ
พระ
อานะคะ
นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ที่
ขอบคุณ
มากค่ะ
เล็กๆน้อยๆนะคะจากทีมงานนะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คะค่ะ
แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะที่ได้ติดตามรับชมรายการของเรานะคะเช้าวันเสาร์เราคิดถึงพระวาจานะคะก็อยากจะฝากรายการนี้ไว้ในหัวใจของทุกคนด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ถ้าเกิดว่าเห็นว่าเนื้อหาสาระที่ดีก็ส่งต่อนะคะไปให้กับคนที่เรารักบุคคลที่เราคิดถึงนะคะกด subscribe ไว้เพราะว่าจะได้ติดตามรายการของเราเป็นประจำนะคะ
ใช่นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เราสามคนนะคะคุณจอยคุณรักแล้วก็แขกรับเชิญก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนอย่าลืมนะคะเสาร์หน้านะคะจะเป็นใครนะคะอย่าลืมนะคะกด
ค่ะค่ะ
subscribe เราจะได้ไม่พลาดการติดตามและรับชมรายการเช้าวันเสาร์เราคิดถึงพระวาจานะคะสำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก่อนขอพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พระวาจานั้นมาจากพระเจ้า
การเป็นคริสตชนของเรานั้น ไม่ใช่แค่มาวัดแล้วก็กลับ เราควรมีส่วนร่วมในกิจกรรมของวัดของสังฆมณฑล และการดำเนินชีวิตของเราต้องมีพระวาจานำทางด้วย เพราะถ้าหากว่า เราไม่มีพระวาจาและเราไม่ได้อ่าน เราก็เหมือนคนเดินหลงทาง ทำยังไง เราถึงได้กลับให้การเป็นคริสตชนของเราสมบูรณ์ด้วยการมาวัดแล้วก็ร่วมกิจกรรมของสังฆมณฑลแล้วก็ นำพระวาจาสำหรับดำเนินชีวิตด้วยขอบคุณค่ะ
มากมายในชีวิต